ฟังด่วนเลยนะคะคุณผู้ชม มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องเรื่องของการจ่ายเงินบัตรคนจนนี่แหละค่ะ วันนี้ Esan Zap จึงไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากนะคะ คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาว่าคนที่ถือบัตรคนจน สรุปแล้วจะได้เงินเท่าไหร่กันแน่ และในส่วนของการรับเงินของบัตรคนจน รับ2เด้งคือเงินอะไรและเด้งแบบไหนนะคะ วันนี้ Esan Zap จึงไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชม หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้พูดถึงบัตรคนจนแล้วนะคะ ก็จะสรุปรายละเอียดให้ชัดเจนในส่วนของบัตรคนจนหนึ่งก็คือบัตรคนจนในเดือนพฤษภาคมและหลังจากนี้เป็นต้นไป ยังคงจะได้รับการโอนเงินตามตารางการจ่ายเงินของทางกระทรวงการคลังเหมือนเดิมทุกเดือน ใครที่เคยได้เงินรูดซื้อสินค้าเดือนละ 200ถึง300 บาทก็จะได้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ได้เงินในส่วนของค่าน้ำประปาค่าไฟค่าก๊าซหุงต้มนาน 3 เดือน รวมไปถึงคนที่ถือบัตรคนจนผู้พิการก็จะได้รับเงินเพิ่มเหมือนเดิมตามปกติ ยังคงไม่หมดอายุของบัตรคนจน จนกว่าทางรัฐบาลหรือกระทรวงการคลังจะสรุปชัดเจนว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่สอบถามเข้ามานะคะว่า บัตรคนจนตอบให้ได้ไหมจะได้รับเงินเท่าไหร่กันแน่ และได้รับเงิน2เด้งคือเด้งอะไรตอนนี้ยังสับสนในส่วนของการจ่ายเงินบัตรคนจน สรุปกันชัดๆนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ในโครงการเราชนะ ทางรัฐบาลอนุมัติจ่ายเพิ่ม 2,000 บาท ในโครงการเราชนะ ทุกคนที่เคยได้รับสิทธิ์จะได้รับเงินหมดนะคะ โดยผู้ได้รับสิทธิ์เดิมเงินเข้าอัตโนมัติ ท่านไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ รอการโอนเงินเข้าไปในบัตรจากทางกระทรวงการคลังเท่านั้น ทีนี้คุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนสอบถามว่า บัตรคนจนจะได้เงินเท่าไหร่นะคะ บัตรคนจนในโครงการเราชนะจ่ายเพิ่มจะได้เงิน 2,000 มีการจ่าย 2 สัปดาห์ สัปดาห์ละ 1,000 บาท โดยจะเริ่มจ่ายสัปดาห์แรกในวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 1,000 บาท แล้วไปจ่ายอีกครั้งหนึ่งวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาท รวมแล้วจะได้รับอยู่ 2,000 บาทค่ะ นอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมโครงการจากทางรัฐบาลจะมีอีกระยะหนึ่งคือโครงการจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ซึ่งคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับสิทธิ์ทันทีโดยไม่ต้องลงทะเบียน แล้วก็ไม่ต้องยืนยันสิทธิ์เหมือนกลุ่มอื่น ในโครงการที่ทางรัฐบาลใช้นะคะ ให้ชื่อว่า มาตรการเพิ่มกำลังซื้อ คือเพิ่มกำลังซื้อผู้ที่ถือบัตรคนจน ซึ่งจะมีการจ่ายเงินเข้าในบัตรคนจนเดือนละ 200 บาท เป็นระยะเวลานานถึง 6 เดือน โครงการเริ่มกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม ซองเด้งหมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการรูดซื้อสินค้าปกติอยู่แล้วนะคะ ที่ Esan Zap ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่ายังคงจ่ายเงินตามแผนการจ่ายเดิม ก็คือเดือนละ 200 บาทถึง 300 บาทในการรูดซื้อสินค้า หลังจากที่มีมาตรการเพิ่มกำลังซื้อในเดือนกรกฎาคม กระทรวงการคลังจะโอนเงินเข้าในบัตรของท่านทันทีนะคะ อีกคนละ 200 บาท ก็คือใครที่เคยได้ 200 รูดซื้อสินค้าเก่าอยู่แล้ว จะได้เพิ่มอีก 200 เป็นเดือนละ 400 ใครที่ได้เพิ่ม 300 ในส่วนของการรูดสินค้าตามโครงการเก่า ในส่วนของการจ่ายบัตรของคนจนอยู่แล้ว ก็จะได้เพิ่มไปอีก 200 รวมเป็น 500 ค่ะ นี่คือ 2 เด้งค่ะคุณผู้ชม น่าจะชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่สงสัยว่าบัตรคนจนได้เงินเท่าไหร่ แล้วรับเงิน 2 เด้งคือเงินอะไร วันนี้ Esan Zap ไปติดตามข้อมูลข่าวสารและตอบชัดเจนทุกประเด็นค่ะสำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ